มีสัมปสัญญาอยู่ตรงไหนก็ทางมันเถอะบางคนก็เข้าใจว่าที่ฉันี่ไม่มีเวลาจะภาวนาทำไมขายของอยากขายของนั้นไมไม่ได้ภาวนาโยงขายของโยงไปหายใจไหมหายไปจกากกัอ๋อทำไมมีเวลาล่ะถ้าไม่มีโอกาสหายใจล่ะทำไมไม่อึดลมไปเนี่ยไอการเรื่องภาวนานี่ไม่ใช่เรื่องอื่นนั่นคือเรื่องความรู้สึกนึกคิด เราคิดม่าจะมานั่งแต่รับตายอยู่ในกลางตลาดลเท่านั้นเด็กไม่ได้อย่างนั้นความรู้สึกนึกคิดการพิจารณาเนี้ให้รู้จักว่าวันนี้เราทําอะไรอยู่เราผิดหรือไม่ไม่หรือเราถูกไหมเราสุขไม่หรือเราทุกข์ไมหมอา้อาวเป็นอะไรเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ที่กกาาาารภาวนนัมดูเรื่่อองงเหตุผลยานน,น้ี่ยว่าเราจะทําอะไรอยู่เราก็ได้ภาวนาอยู่ได้ปฏิบัติอยู่นี่เรามีสติอยู่ได้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้น รู้จักความผิดชอบเราอยู่เสมอนั่นแหละเรียกว่าการภาวนาวันนี้เราพูดผิดหรือเปล่าวันนี้เราทําผิดหรือเปล่าวันนี้เราคิดผิดหรือเปล่าอย่างนี้ถ้ามีาสติอยู่เราก็ต, Born, ต้องรู้จักสิรู้จักถ้ามีสติอยู่เสมอแล้วเป็นต้นก็ต้องรู้จักไอความรู้สึกของเรานั่นอยู่เสมอทีเดียวนี่อย่างนั้นโยมทัางหลายจะเพิ่งเข้าใจว่าการปฏิบัติได้จะมาบวชในวัดอย่างเดียวนะไม่ใช่อย่างนั้นการปฏิบัตินั่นก็คือการมีสติทรงตัวอยู่รู้อยู่นะ รู้สึกความผิดชอบอยู่เสมอนั่นเนี่ยแม่จะเย็บจักรเย็บก็ได้จะขายของอยู่ก็ได้กะเขียนหนังสืออยู่ก็ได้เมื่อเกินเท่าๆอารมณ์หายใจเรานั่นเองเนี่ยปฏิวัติเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะอะไรอยู่ล้วก็หายใจอยู่เนี่ยเราหายใจอยู่ด้วยเราจะทานข้าวก็หายใจเราจะนอนก็หายใจถึงแม่เราไปก็หายใจอยู่ถ้าไมมีเวลาหายล่ะนี่ทำไมนี่นี่มีเวลาหายจําไมมันเป็นของจําเป็นเกินอันนี้ พระาะบารมนี่มันเป็นอาหารอย่างละเอียดที่สุดเป็นอาหารอย่างชนิดดีมากแต่คนเราก็ไม่ได้พิจารณาอย่างนั้นนะคงจะว่ามันใ่เป็นอาหารก็ได้นะในความเป็นจริงลมมันเป็นอาหารอย่างยอดนะเราจะไม่ทานอาหารคือลมสักสักสองนาทีก็ไม่ไหวะะเสียแล้วนะะ <c oughs> เอาดิไอ <c oughs> ขนมเอขนมอย่างดีๆเนี่ยอาหารอย่างดีๆเนี่ยนะอีกสามชั่วโมงเราไม่ทานมันก็ได้นะวันหนึ่งบางทีก็ได้เนี่ย กวันกี่เ้าวันก็ยังได้เลยฮะแต่ลมนี่ไม่ได้นะขนาดนาทีหนึ่งก็เต็มทีล้เนะจะไม่ไหวแล้วนี่นั่นที่อึดใจไปที่เดินไปที่ดนกี่เส้นไหมนั่นแหละเราจะเดีโอ้นะลมเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างนี้มันในความเป็นอยู่เราอย่างนี้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงจับอารมณ์ไม,ไม่หายใจขอพิจารณาอนณาปาสตินี้เป็นมงคลกรรมฐาน ท่านจึงภาวนานั่งกำหนดพิจนาลมเข้าออกนึกว่าพุโทโธพุทโธคือให้รู้นั่นี้งรู้รู้่าลงเข้าออกร่าง